ลมฝนมาแล้วจ้า เขียวอือมาเลยฝน มันจ้องจะเอาเราอีกแล้ว ได้เวลานักเรียนเลิก แต่ทำไงได้เนี่ยมานั่งรอลูกค้าก่อน ลูกค้าก็จะเลิกงาน ให้หลานเลทเวลารอหน่อย ปกติจะไปรับหลานก่อนใช่ไหม แต่นี้ฝนมันจะตกเราก็เลยมารับลูกค้าก่อน ไปยืนรอหลานนาน หลานอยากจะเล่นกับเพื่อนไง เราก็เลยต้องมารับลูกค้าก่อน มีเวลา <laughs> ทำคลิปไปสักหน่อยหนึ่งนะ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ว่า ปกติมันจะไม่ได้ทำไง มันทำแต่ช็อตสั้นๆใช่ไหม แวบๆได้ แต่สองวันแล้วไม่ว่างเลย เราก็เลย ทำนู่นทำนี่ มันเยอะแยะไปหมดละ งานเราอ่ะ มัน มันเป็นงานรับจ้างอะเนาะ มันก็ต้องทำทั่วไปใช่ป่ะ อืม เราทำแทนแฟนทุกอย่างมันก็ต้องเลยแบบนี้ประมาณนั้น งานตัวเองก็งาน งานหลวงก็งานหลวง งานราษฎร์ก็งานราษฎร์ โอ้ย เยอะแยะไปหมดเลยพี่น้อง อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะ ลมแรงมากเลย นะคะ มา ใครจะมาซื้อทองก็มานะ <laughs> วันนี้ทองลดราคานะ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท สูงสุด ราคาขายออกมั้ง ราคา เอ้ย ราคารับซื้อเข้า รับซื้อ ราคารับซื้อวันนี้ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท แต่ราคาเราซื้อก็น่าจะอยู่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นหก สี่หมื่นเจ็ด ประมาณนั้นหรือเปล่านะ ค่ากำเนิด ลมฝนมารอบทิศเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วอย่างนี้มันจะได้ไหมนะเนี่ย แปดนาทีมันจะได้ไหมเนี่ย แปดนาทีเราจะไปถ่ายตรงไหนให้มันได้แปดนาที ลมเย็นเย็น แปดนาที พวกเธอว่าสวยไหมบ้านอย่างเงี้ยเขาสร้าง ถ้ามันเป็น แหล่งธุรกิจ เป็นเมืองท่องเที่ยว เป็นร้านอาหาร เป็น ช็อปขายของนู่นนั่นนี่มันก็โอเคหรอกนะ แต่ถ้าจะเป็นบ้านอยู่อาศัย เราว่าไม่เหมาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันเป็น ธุรกิจแบบเงียบๆอ่ะ เพราะเมืองสุพรรณไม่ใช่เมืองใหญ่เมืองโต ถ้าเขาสร้างเป็นชุมชนหรือเป็นอะไรมันก็จะน่าอยู่ แต่นี้เขาสร้างเป็นตึก แบบคนรวยซื้อทิ้งไว้อะให้นกอยู่ประมาณนั้นนะ อันนี้เขาก็ น่าจะเป็น เปิดเป็นคลินิก นี่เราก็ไม่ทราบหรอกว่าของเขาหรือเขาเช่าอยู่ พอเดี๋ยวเห็นบริษัทโน้นบริษัทนี้เราก็ย้ายเรื่อยไปนะ นะคะเพื่อนๆ เย็นดีจังเลย ลมก็เย็น แต่วันนี้เราจะไม่ทำกับข้าวแล้วนะ เราหยุดทำกับข้าวหนึ่งวันเพราะเราเหนื่อย ไปซื้อกับข้าวสำเร็จมา นี่ ไข่พะโล้ ไข่พะโล้ ให้เด็ก แต่กับข้าวเราเดี๋ยวเราไปตลาดนัดอีกรอบหนึ่งเนาะ ไปตลาดนัดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ไปซื้อยำกบใช่ไหม เจ้าของบ้านเขาจะกินยำกบ อืม ช้า เนี่ย รอ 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 รอ
ไม่ไม่ติดนะ
ไม่ติด หัวแข็ง แต่ถ้าถ้าติดแล้วก็เรียบร้อยอ่ะ เธอก็ใส่แมสสิ ฉันไม่ได้เอาแมสมา
ข้างล่างไม่ติด
ไม่ติดหรอก เออ ไม่ติดหรอก <laughs> พูดเล่น พูดเล่น โอเคนะคะ ลูกค้ามาแล้วนะคะ บ๊ายบาย